สวัสดีครับพุทราพันธุ์สามรสฮะ หรือสามรสแสงทอง สายพันธุ์นครปฐมครับ ต้นสวยๆฮะทาบติดดีแล้วเดือน มีนาคม 2023 ครับพร้อมจัดส่ง สามรสแสงทองครับสายพันธุ์นี้นิยมนะฮะนิยมมากเลยนะครับ กำลังโด่งดังทาง YouTube รสชาติของเขานะครับจะออกหวานนะฮะหวานนำเปรี้ยวฮะ 40-45 ผลนะฮะต่อ 1 กิโลจะออกผลผลิตติดต่อกัน 1-3 เดือนถึง 5 เดือนครับ ต้นสวยมากครับ พร้อมปลูกฮะ ใช้ตอพุทราป่าฮะนำมาทาบ เนี่ยครับเพราะได้ตอพุทราป่านี้ประมาณ 4 เดือนฮะแล้วก็เอามาขึ้นทาบครับ จะทนนะฮะอยู่ได้หลายสิบปีครับ ลงทุนครั้งเดียวนะฮะลงทุนต้นพันธุ์ครั้งเดียว แล้วทุกปีก็ตัดแต่งสาวครับผลผลิตเขาก็จะออกมาเก็บได้นะฮะถ้าปีแรกถึง2 ปีก็จะอยู่ที่ 1-3 เดือนครับแต่ถ้าหลัง ปีที่ 3 ไปแล้วเนี่ยจะเก็บผลผลิตติดต่อกันได้ 5 เดือนนะฮะ5 เดือนนะครับ5 เดือน น่าปลูกมากครับกิโลตอนนี้หน้าสวนก็อยู่ที่ โลละ25 บาทนะฮะ ราคาหน้าสวนนะครับแต่ภาคอีสานถ้ากลางมุ้งก็อยู่ที่ประมาณ30 บาทนะฮะ ถ้ากลางแจ้งก็จะอยู่ที่20 บาท25 บาท ปลูก 6-8 เดือนนะฮะได้ผลผลิตครับ สายพันธุ์นี้นะฮะจุดเด่นของเขานะครับขั้วเหนียวฮะ ขั้วเหนียว ลมพัดไม่ค่อยร่วงนะครับแล้วก็ติดดอกออกผลดกครับ สายพันธุ์นครปฐมครับ ต้นสวยฮะต้นสวยแตกยอดดีแล้วครับ พร้อมปลูกฮะ ชุดนี้นะฮะล็อตนี้จะมีอยู่ที่800 ต้นนะครับ800 ต้น 800 ต้นเท่านั้นนะครับเดือนมีนา 2023 ครับ รับประกันสายพันธุ์แท้ครับ สอบถามได้นะครับชีพพันไม้ฮะ 092-683-9818 รับประกันสายพันธุ์แท้ครับสามรสแสงทอง พุทราพันธุ์เหรียญทองครับ เหรียญทองเนี่ยจะดกมากแล้วก็ลูกใหญ่กว่าสามรสนะฮะ กว่าพันธุ์พวงทอง แต่รสชาติของเหรียญทองเนี่ยจะไม่อร่อยครับ ทางกาญจนบุรีทางราชบุรีนะครับ แล้วก็ทางภาคกลางเนี่ยก็จะปลูกกันไว้เพื่อส่งโรงงานแปรรูปครับ เอาไปทำบ๊วยนะฮะ ส่วนทางภาคอีสานนะครับ ที่ปลูกพุทราพันธุ์สามรสหรือสามรสแสงทองนะฮะ ก็จะเอาสายพันธุ์เนี้ย พันธุ์เหรียญทองเนี่ยไปผสมครับ ปลูกพันธุ์สามรสหรือสามรสเหรียญทองสามรสหรือสามรสแสงทองเนี่ยครับ100ต้นนะฮะ100ต้นก็เอาสายพันธุ์เนี้ยไปผสมนะครับ10ต้นนะครับ ต่อไร่นะฮะ ก็ปลูกระหว่างกันนะครับ เวลาตัวนี้ออกดอกครับ ก็จะไปผสมเกสรกับพันธุ์สามรสหรือสามรสแสงทองฮะ ส่วนเขาติดลูกก็เด็ดทิ้งครับ เพราะว่าพันธุ์สามรสหรือสามรสแสงทองเนี่ยจะติดผลผลิตติดต่อกัน 3-5 เดือนครับ อันนี้เราจะไม่เอาไว้ลูก จะเอาไว้แต่ดอกครับ เพื่อไว้ผสมเกสร สรุปครับ ปลูกสามรสหรือสามรสแสงทอง100ต้น เอาเหรียญทองไปผสมเกสร10ต้นครับ ถ้าไม่มีพันธุ์เหรียญทองก็เอาพันธุ์พวงทองไปปลูกผสมได้ครับ